ฮาฮากิงามิ ภูตผีคุ้มภัย เพื่อนๆครับเพื่อนๆรู้กันหรือไม่ว่าผู้คนชนชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่า ภูตผีฮาฮากิงามินั้นก็คือซึคุโมกามิ หรือว่าข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่มันก็ได้กลายมาเป็นพอสละอีผีนะ ที่มันก็จะอาศัยอยู่ในไม้กวาดซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะพบเห็นพวกมันได้ในตอนเช้าๆของฤดูใบไม้ร่วงที่มีอากาศอันหนาวเหน็บจนเจ็บกระดูกหัวเข่าแถมยังมีสายลมที่พัดใบไม้ปลิวสวัยไปมาอย่างรุนแรงอีกด้วย และกับคำถามที่ว่าอโนแล้วไอ้เจ้าฮาฮากิงามิเนี่ยมันจะเป็นอันตรายกับมนุษย์หรือเปล่าล่ะ อันนี้แอดก็ต้องขอตอบว่า ถึงแม้ฮาฮากิงามิ มันจะเป็นผีแต่ในขณะเดียวกันมันก็ได้ถูกใช้ เป็นเครื่องรางวิเศษด้วยนะที่มันนะก็จะมีพลังอำนาจในการช่วยคุ้มครองให้พวกผู้หญิงสามารถคลอดบุตรได้อย่างปลอดภัยและก็รวดเร็วด้วย โดยที่ฮาฮากิงามิจะถูกนำมาใช้ในการกวาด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  พลังที่ชั่วร้ายให้ออกไปจากบ้านเรือนซึ่งพลังแห่งการกวาดนี้ก็ยังสามารถนำมาใช้กวาดทารกให้ออกจากท้องแม่ได้อย่างสบายๆเลยละ โอ้โคตรวิเศษอะ นอกจากนี้แล้วฮาฮากิงามิยังถูกใช้เป็นเครื่องรางในการกวาดขับไล่แขกผู้ไม่ได้รับเชิญได้เป็นอย่างดีอีกด้วย และด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้มันกลายมาเป็นเสมือนผู้คุ้มกันภัย พูดง่ายๆก็คือเป็นผีที่ดีมีคุณกับมนุษย์เป็นอย่างมากนั่นแหละ และสำหรับต้นกำเนิดของฮาฮากิงามินั้นก็ได้มีเรื่องเล่าที่เขาก็ได้กล่าวขานเอาไว้ว่า เมื่อนานแสนนานมาแล้วอันว่าไอ้เจ้าไม้กวาดเนี่ยนะแต่เดิมทีมันก็ไม่ได้เป็นเครื่องมือสำหรับการทำความสะอาดปัดกวาดบ้านเรือนอย่างที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวี่ทุกวันนี้หรอกนะ หากแต่ว่ามันนะเป็นอุปกรณ์อุควิปเมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ในพิธีกรรมการชำระล้างและขจัด เหล่าวิญญาณที่ชั่วร้ายรวมไปถึงพลังด้านมืดความ dark อะไรต่อมีอะไรทั้งหลายแหล่นี่แหละ ที่มันอาจจะตกค้างอยู่ตามสถานที่ต่างๆนั่นเอง และตามความเชื่อที่เขาก็มีมากันอย่างยาวนานนะเขาก็ว่ากันว่า เมื่อไม้กวาดมันได้ผ่านการใช้งานมาอย่างยาวนานหลายปีดีดักแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดเหนื่อยล้าอืมบ้าไปละ มันก็จะเกิดมี จิตวิญญาณที่เป็นของตัวมันเองขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ ไม้กวาดที่ถูกนำมาใช้ในการประกอบพิธีกรรมซึ่งมันก็จะได้รับพลังที่มากกว่าไม้กวาดปกติธรรมดาธรรมดาทั่วไป จนกระทั่งมันก็ได้ up level ขึ้นมาเป็น ฮาฮากิงามิในที่สุดนั่นแหละครับ นายท่าน